สวัสดีครับ ผมครุณชาติพุกเวศนะครับ จากเพจ HiFi Number 8 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะฮะ หลังจากที่คราวที่แล้วรื้อห้องออกไปแล้วนะฮะ ตอนนี้จะเริ่มนะครับ เอาอุปกรณ์นะฮะชุดเครื่องเสียงเนี่ยเข้ามาต่อนะครับ เพื่อให้โดนไฟหลังจากที่ว่างเว้นไปนานนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจหลายอย่างนะฮะนี่นะครับ system หลักๆก็จะเป็น system เดิมนะฮะที่ก่อนโดนน้ำท่วมนะฮะจะพยายามไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวจะมาค่อยๆไล่ไปนะฮะนี่นะครับปลั๊กผนังนะครับวัดเกตอยู่ตรงนี้นะครับ เดินระบบกราวนะฮะสายไฟเมนนะฮะไปเข้าปลั๊กราง สายไฟเมนตัวนี้ปกติ คนเขาก็จะใช้ประมาณ5 square min นะครับหรือ 10 AWG เส้นเมนนี้เป็น Eagle นะครับรุ่นเก่าโดย Zensonice นะครับไซส์ประมาณ 25 square min นะครับ คือเอาใหญ่ไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อให้จ่ายไฟเนี่ยมาเข้ากับ system ซึ่งมีอย่างเนี้ยที่เห็นอยู่ก็คือ power amp นะครับ Parasound JC1 เป็น monoblock นะครับ 400 วัตต์นะครับ ก็เลยต้องให้เต็มนะฮะจากตัวปลั๊กนะครับ จะมาเข้าตัวนี้นะฮะซึ่งก่อนเนี่ยจะเป็นของ Perfect Power นะฮะอีกอันหนึ่งมีการเปลี่ยนนะครับ อันเนี้ยจะเป็นฟิล์มนะครับ3เต้านะครับ สาย Khadas Golden Reference นะครับมาเข้าตัว Parasound นะครับ JC2 ส่วนสายอันนี้นะฮะเป็น Supra เบิลนะครับ Supra เบิลนี่จะมาเข้าตัวนี้นะครับ เป็น Purito นะครับนะฮะติดตั้งแบบเฉียง สายไฟออกเป็น Hovland นะครับกับ Khadas Cross นะครับ ก็ไปเข้านี่นะครับ Hi-Fi Rose RS 250นะครับ ส่วน Hovland นะฮะ ก็ผ่านตัวคั่น Incredible ของ Sensonice นะฮะ เพื่อ เข้า Tascam นะครับ CDRW 901 Mark II นะฮะ มีการ modify แล้วด้วยนะครับ ก็คือ modify พวก capacitor ต่างๆนะครับ ก็มี Symposium นะครับ Ultra Platform นะครับ วางอยู่บนแท่นของ Solidtech นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น ROS F1 เป็นคาร์บอนนะครับ ถ้าเราสังเกตดูใกล้ๆนะฮะ ตัวตรงเนี้ย จะเป็นคาร์บอน ปกติจะเป็น ชิ้นไม้นะฮะ pre Parasound นะครับ JC2 Bypass อย่างที่บอก ลากสายไปเข้านะฮะ ตัว JC1 Monoblock นะครับ สายก็เป็น Cardas Golden นะครับ Reference นะครับ สายไฟธรรมดานะครับ Coral Kale นะครับ ตอนนี้แค่ ต่อเข้าระบบแล้วก็เช็คว่า เครื่องมีความเสียหายหรือไม่นะฮะ ลำโพงมีความเสียหายหรือไม่ นะครับ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยดี นะฮะตอนนี้ก็จะต้องปล่อยให้ เล่นไป อย่างน้อยก็ต้องสัก 50 ชั่วโมงนะครับ เพื่อ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่แล้วจะค่อยๆปรับปรุงนะครับ อีกครั้งหนึ่งคือใส่อุปกรณ์เสริมใน จุดต่างๆนะฮะ ก็หวังว่าเดี๋ยว อันเนี้ยก็เลยเป็นการเหมือนส่งข่าวนะครับ อัปเดต ให้ดูนะฮะ ห้องตกลงผมยังติดจอ นะครับ เอาไว้เพราะก่อนหน้านั้นจะมีว่าจะต้องเอาจอออกนะครับ เป็นห้องฟังเพลงล้วน ซึ่งอันเนี้ยยังเป็นห้องดูหนังด้วย เพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือแกะจอฟิกออกไปแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเอาจอไปไว้ที่ไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานนะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ล้อ แม็กนะครับ เรแกมไลท์นะฮะเดี๋ยวจะเป็นอุปกรณ์แนว diffuse นะครับเพื่อลดเหลี่ยมมุมนะฮะ อันนี้ก็ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวอย่างที่บอกฮะค่อยมาเก็บงานแล้วก็ฟังไปแต่ละจุดแต่ละจุดเทียบว่า เสียงเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปดูทางท้าย นะฮะ ต่อแค่ Input เดียวอยู่นะฮะ ใช้ DAC ที่ตัว HiFi Rose นะครับ มาเข้า ก็เรียกว่าเพิ่งเริ่มนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ HiFi Number 8 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ มีประเด็น อะไรจะมาเล่ามาอัปเดตกัน เรื่อยๆนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ขอบคุณครับ